สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่ยกเขาไปลงไอ้นั่นไปลงไอ้ดูด ดูดไอ้ท่อระบายน้ำตามหมู่บ้านใหญ่
อืมฝา
อืม ฝาไม่มีเลยสักอันหนึ่งที่ผมเก็บ อันตรายนะครับไม่มี
ๆเขาเก็บเขาเก็บไปหมดแล้ว
อืม
เสียวเสียวมอไซค์แหละ
ใช่
หลุดไปกันสบาย วันวันที่มาเนี่ยเขากำลังรื้อตรงนี้
ครับ
รื้อแถวเนี้ยวันที่สอง
อืม
กำหนดการแล้ว เขียนวันที่สามสิบเนี่ยพี่ใช่ไหมเสร็จ มิถุนายนนี้สิ้นเดือน
ใช่
แล้วพี่โยงจอดไหน เนี่ยได้ไหมเนี่ย เนี่ยได้
เนี่ยครับไอ้ท่อที่ผมบอกสูงๆเนี่ยครับแท่งปูน
อันนั้นสูงอันนั้นสูงเพราะว่ามันมันนั่นนะตลอด
อ๋อครั้งนั้นใช่ไหม เดี๋ยวผมเก็บไปด้วยดีกว่า ที่เขาทำเพราะที่มันต่ำใช่ไหม
ใช่
ก็เลยทำสูง
เพราะเขายกเขายกระดับขึ้นมาสูงเขายกระดับขึ้นมาสูงมาก
ฝุ่นเต็ม โอ้ยหลุมลึกมาก ตกไปนี่จบเลย
จะรู้ไม่แน่ใจได้เนี่ย ตอนนั้นมันยัง
ช่วยได้
เพราะว่าเขาลงไม่ได้
เออ
บ้านใครบ้านมัน
บ้าน
อ๋อหินคุกนะ
นี่เรื่องจริง
การก่อสร้าง
เที่ยวละสองสองพันหกสองพันหกนี่บางคนก็สองเที่ยวบางคนก็สามเที่ยวแล้วค่าแรงอ่ะ
ไม่พี่คือพูดง่ายว่าถ้าพี่ไม่ทำพี่ก็ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
ก็ก็ขังแม่งอยู่นี่เลย
ก็เนี่ยเหมือนบ้านหลังเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะ
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้ คุณก็ต้องทำเอง
ไม่ทำอ่ะก็ไม่ต้องออก
ไม่ต้องออกรถก็จอดไม่ในบ้าน
เที่ยวเท่าไหร่นะพี่ขนขนเที่ยวเท่าไหร่
ขนไอ้รถ
ที่จ่าย
เที่ยวเราสองพันหกไม่รวมค่าแรง
อืมที่มาเทที่มาลง
เนี่ยฮะบางบ้านก็สองคันบางบ้านก็สามคัน
เทแล้วก็เกลี่ยกันเอง
อ่าแล้วเกลี่ยกันเองนะครับเนี่ย
เข้าบ้านไม่ได้
คือเงินเนี่ยฝากให้หลวงหมดเลย เพราะว่าออกไม่ได้
เฮ้ยไปโหนกระแสดีกว่าอย่างเงี้ยดีไหมหรือไปตกไปเถียงดี
ไปหากันชัย
ไปหากันชัยไหม
ถึงบอกว่า
ขออีกรอบขออีกรอบอันไหนนะหินไหนนะ
หินเนี่ยคือเนี่ยเงินชาวบ้านนะครับไม่ใช่ของหลวงนะครับ
นี่เราทำกันเองเหรอเนี่ย
ทำกันเองเนี่ย
เอาหินนั่นเหรอพี่หินคุกนะ
บริจาคให้กับผู้เหมาไป
อืม
เฮ้ยผมก็เหมือนกันนึกว่า
ก็ทำอะไรไม่ได้ก็คือขับรถ
มืดไหมป้า
ไปหาคนมาส่งเราเนี่ย
ตัวใหญ่อะเดี๋ยวมันทับ
เดี๋ยวมาสองคนก็ไม่ผ่านอีกเดี๋ยวก็ไม่เป็นไปตามแผน
ต่างคนต่างไม่ด้วยกันนะ
มีลูกคนแล้วก็
ไปนอนได้เลยเดี๋ยวคน
จะตาย
ตกมาเลยนะ
มันคงได้แต่ระดับไม่ได้
ปิดปิดร้านหนีฝุ่นนะ
เนี่ยเราก็ตักเลยเก็บที่เอาไว้ขายของเนี่ย เราถามอีกว่าไหน
จืดเลยครับเนี่ย
มันจะเป็นน้ำดำเลย
อืม
ครับ
ครับ
มันเป็นไอ้ไอ้นั่น
ครับ
น้ำดำสี
ก็ยังก็ยังเสี่ยง
อืม
ถ้ามันแหงนขึ้นไป
สูงเลยนะลุงนะ เข้าออกลำบากนะ
ไม่นี่ยังไม่เท่าไหร่
นี่นี่น้ำฝนยังไม่ตก
เทปูนแล้วอ่ะ
ครับ
ต้องเอาหินมาลงแบบฝั่งนู้นเนี่ย ไม่ เรามาถึงความสองฝั่งไม่งั้นขึ้นเลนนี้ไม่ได้
รถเข้าออกลำบากเลยไหมลุง
ไม่ได้เลย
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 อ๋อ
ไม่ลำบากครับแต่ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้เลย
ต้องไปการมีเหล็กโผเนี่ย
ครับ
เหล็กแล้วผมมาตัดเหล็ก
ต้องต้องทำเองเลยใช่ไหมลุง
ครับต้องตัดเหล็กต้องตัดเหล็ก
เนี่ยเมื่อวานเขาตัดเหล็กไม่งั้นก็
เนี่ยตะไคร้มาตัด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 
อืม
ดูดูดู
ครับ
เนี่ยเนี่ยมันเดิน
ลุงมีคนครับลุง
อืม
หรือเอาเอาต่อเอเป็นลูกคุณทำไหม
ได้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 สสมันก็จะ
เออเป็นไงมีคนรับแล้วนะแล้วเหรอ
เอาอย่างนี้
ตอน
ตอนที่เทอ่ะเขาอ้างว่ารถใหญ่เข้าไม่ได้
เขาอ้างว่าเข้าไม่ได้แต่ว่าเข้ามาแล้วเห็น
ได้ ปัญหาของใครปัญหาของเทศบาลคุณต้องแก้ชาวบ้าน
เข้าได้ครับ
เข้าได้
ไม่ใช่ว่าเข้าไม่ได้เข้าได้แต่เขาไม่เข้า
เขาไม่เข้าคือหัวหน้าสั่งไม่ให้เข้าหรือเปล่า
เข้าได้รถใหญ่ตอนไม่
ซื้อเขาเองนะ
นู่นด้วย
นู่นด้วยทั้งนั้นเลย
ไอ้ที่เข้าบ้านได้นี่อ๋อเข้าใจแล้วมีใบเสร็จมีอะไรไหม ไม่ไม่หมายถึงว่า
คนมีวางเก็บไว้วาง
เก็บไว้
ไม่
อ๋อนี่ให้เออนี่ชัด
เขียนเลยปลายปลารถผ่านทีต้องปิดหน้าปิดตานะพี่
เยอะมาก
อืม
ตรงนี้ตรงท่อนี่ มาดู ไม่ต้องถกขาเนี่ยบนบนขอบท่อเนี่ย บนขอบ เออ
นี่ยังเหยียบ
ตกแล้วจะเป็นไงอ่ะ
อยู่ในในบ่อ
ไม่ใช่พี่ตกไปก็เจ็บแล้ว
ไม่หัวจะฟาดขอบเอา
ตอนนี้น้ำไม่ไหลแล้วครับเพราะว่าเบรก
ไม่พอตกไปเนี่ยหัวจะฟาดแล้ว
ขึ้นไม่ได้แล้ว
ดูวัดจากระดับแล้วครึ่งบ้าน
ไม่สร้างให้เท่ากันแล้วมันสร้างความเดือดร้อนชาวบ้านปรับหน่อยก็ได้
อืม
อะไรครับ
ยอมซื้อหินปูนแต่ของเรามาขาย จะได้เข้าบ้านได้ มีรถชนขึ้นไม่ได้เลย
อันนี้หมู่ห้าเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ ไปตรงนี้ก็หมู่หนึ่งแล้วค่ะ
เจ้าของบ้านใช่ไหมครับ
ตลอด
ก็มีข้อตกลงบันทึกข้อตกลงกันอย่างไรใช่ไหมนะ เออถ้า
แล้วท่อท่อเป็นอย่างนี้รู้สึกอันตรายเนี่ย
อาจจะ
ไม่ใช่แล้วผมอยากดู detail ว่าถ้าไม่ถูกต้องทั้งหมดคุณจ่ายงวดงานไปได้ไงอ่ะ
จ่ายป่ะผมก็ไม่รู้อะ
เอ้ามันต้องจ่ายงวดแรกงวดลุง เออไม่ได้มีอะไรนะ
แต่ที่เขารื้อออกเนี่ยผมผู้ใหญ่มอง
ทำท่ออย่างนี้แล้ว
ก็ คงไม่นานเนี่ยรอเขาย้ายท่อประปาเข้าไปเขาก็จะทำต่อให้เสร็จ เขากับทางเทศบาลเขาไปหารือกันใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ผมงงไงว่าชาวบ้านเขาคือเขามาเจอตอนรื้อไง
ไอ้ชาวบ้านนี่ เออ
มันต้องไล่ทีละ step ถ้า step แรกอย่างเงี้ยไม่ได้มันต้อง
ครับผม
ใส่เสียงแล้ว
รื้อตรงนี้เลยไม่ได้ทำถนนเสร็จแล้วมารื้อออก
เออ
แบตจะหมดเลย
คืออย่างนี้อันนี้
ต่อบลูทูธไม่ได้
ก็ครับทางเทศบาลเหมือนกับว่าเทศบาลปัจจุบันนี่เขาทันสมัยว่าเข้มแข็งขึ้นเข้มงวดขึ้นประมาณนั้นเข้มงวดขึ้นนะเข้มงวดขึ้นนะนะ
เข้มแข็งนะ เข้มแข็งมากนะ แต่เนี้ยผมผม ต้องรื้อออกทั้งหมดมันไม่ใช่ไง
อย่างนี้ ต้องถามทางเทศบาลกับทางผู้รับเหมาเขาเขามีข้อตกลงบันทึกข้อตกลงกันอย่างไรใช่ไหมนะ
เข้าใจใจใจอธิบาย
เออถ้า
แล้วท่อท่อเป็นอย่างนี้รู้สึกอันตรายไหมเนี่ย
ท่ออันตรายไหมเหรอก็เห็นเขามีแต้มสีแดงอยู่ไม่ใช่ป่ะเออเขาก็มีแต้มสีอยู่นะ
เออ
ลุงผมถามเลยสิถ้าเกิดถนนมันสูงเท่านี้
เออ
แล้วเวลาฝนตกมาเนี่ยถนนมันสูงกว่าตัวบ้าน
น้ำก็ท่วมบ้านเนี่ยลุง
น้ำมันก็จะไหลเข้าบ้านลุงสิ
เออ
ก็ต้องยอมรับไป
น้ำไหลเข้าบ้านอ่ะนะเขาก็จะมีเจาะรูให้ให้ชาวบ้านเขาเขาน้ำไหลลงท่อไม่ได้นะ
ตัวบ้าน
นี่เขามีรูอยู่นะเขาผมก็เจาะแล้วนะ
อ่า
อ๋อต้นกล้วยใส่เข้าไปนะ เหมือนกับชาวบ้านเขาก็ต้องเรียนรู้ใช่ป่ะถนนไปแค่นี้เออเนี่ยนะมีรูอยู่นะเจาะรูไว้แล้วนะเห็นไหมเนี่ย แล้วว่าถ้า
บ้านและหมู่หนึ่งและละแวกใกล้เคียงเนี่ยอยากจะขอ อนุเคราะห์หรือความเห็นใจนะทั้งหน่วยงานราชการทั้งในส่วนของผู้รับเหมาเองอยากให้ทราบกำหนดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะฮะเพราะณวันนี้ มันเลยสัญญาในส่วนที่ทางชาวบ้านเขาพอใจเนี่ย มันไปหมดแล้วเหลือแต่ความอดทนที่มีอยู่ว่าจะอดทนได้ถึงวันไหนนะครับ ขออยากให้ช่วย ช่วยดูแลแล้วก็ช่วยใส่ใจนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าเส้นทางบริเวณนี้มันเป็นเส้นทางที่ เขาใช้ในการที่จะวิ่งทางลัดเพื่อหนีรถติด หลังจากวันนี้ไป รถก็ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนละเพราะว่าเนื่องจากว่าพระรามห้าก็ติดนะฮะซึ่งเส้นทางนี้ถือเป็นเส้นหลักของชาวบ้านและคนใกล้เคียง ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าณวันนี้เนี่ยเส้น เส้นทางเส้นนี้ถ้ายิ่งเสร็จเร็วเท่าไหร่ ความเดือดร้อนของชาวบ้านและคนรอบข้างที่เขาใช้ในการสัญจรเนี่ย ก็จะทำให้เขาสบายขึ้นเพราะณวันนี้เนี่ย ไม่มีอะไรมาการันตีได้เลยว่าสิ่งที่ดำเนินการแล้วก็มาช่วยเหลือเพื่อให้มันมีความเจริญเนี่ยมันกลับแย่ไปกว่าเดิมเพราะจากเดิมเนี่ย เป็นเป็นห่วงแค่เรื่องน้ำท่วมแต่ณวันนี้มันกลายเป็นว่า
เรื่อง
คือคือทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ชาวบ้านทุกคนเนี่ยก็น่าจะไม่สบายแล้วก็มีปัญหาเรื่องระบบ
ครับ
หายใจ
หายใจใช่ไหม
ครับก็ขอขอขอเป็นว่า ช่วยช่วยเหลือเท่าที่แบบให้มันเร่งด่วนที่สุด
ให้เร่งดำเนินการหน่อย
ครับ
ก็คือตอนนี้ทั้งแทนที่จะจะดีขึ้นกลับกลายเป็นทั้งน้ำทั้ง
แย่กว่าเดิม
ทั้งน้ำทั้งฝุ่นเลยทีนี้
ครับ ต้องครับแล้วว่าทุกคนเนี่ยชีวิตเปลี่ยนหมด
ครับ
คนที่มีบ้านข้างนอกเขาก็อยู่ข้างนอกละเพราะว่าไม่สามารถจะอยู่ที่นี่ได้
ครับ
นะฮะเพราะว่าอย่างเวลาทำถนนทีเนี่ย
อืม
รถตกนะครับรถที่เวลาที่วิ่ง คือต้องหลีกไปหลีกมาแล้วทะเลาะกัน
ครับ
บางคนแทบจะฆ่ากันตายก็มีนะครับ
อืม
กับไอ้เรื่องการจราจรในในละแวกนี้
ครับ
ซึ่งเขาไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ
อืม
พอเกิดถนนเส้นนี้ซึ่งเป็นความเจริญมากๆแต่ณวันนี้กลายเป็นเส้นที่คือทำให้ปัญหาและชาวบ้านและทุกคนในเนี้ย คืออยู่กันไม่เป็นสุขเลยครับ
อืมแล้ว
แล้วก็ทุบก็คือยังไงครับ
คือทำแล้วก็ทุบก็จากจากเท่าที่คือผมเองก็เป็นชาวบ้านนะฮะ
อืม
คือลักษณะของการทุบเนี่ย ทางเทศบาลเนี่ยก็บอกว่า ความหนาของตัวถนนในเรื่องของระดับเนี่ย ไม่เป็นไปตามกำหนดของแบบ
อืม
ซึ่งเท่าที่ดูชาวบ้านที่นี่ก็มองแล้วว่าสิ่งที่แก้ไขเนี่ย ก็ดูไม่น่าเกินสิบเซนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยทุกคนก็ยังไม่อยากให้ทุบเพราะเนื่องจากว่าช่วงที่ทำเป็นช่วงต้นปี กลางปีทุกคนก็ต้องการที่จะสัญจรแล้วก็ ทุกคนเนี่ยรู้เลยว่าปี ช่วงช่วงช่วงเดือน พฤษภามิถุนาเนี่ยเป็นช่วงที่เด็กเปิดเทอมนะฮะการสัญจรนะฮะแล้วก็เป็นเข้าสู่ฤดูฝนซึ่งทำให้เหมือนกับว่าเส้นเนี่ยมันควรจะเสร็จก่อน แทนที่จะเสร็จในช่วงหน้าแล้งกลายเป็นว่า หมดหน้าฝนก็ยังไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าก็เลยทำให้เหมือนกับว่า
เจอหน้าฝนอีกอืม
คือคือแบบเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าทางเทศบาลเนี่ย ไม่สามารถที่จะแก้ไขเพราะชาวบ้านทุกคนเนี่ย กับความหนาห้าเซนสิบเซนเนี่ยผมว่ามันพอรับกันได้เพราะว่าคอนกรีตก็ปกติเพียงแต่ว่าชั้นเบสที่มันมันไม่ตรงกับกับกับความ เป็นจริงในแบบแต่ผมคิดว่าและชาวบ้านทุกคนคิดว่ามันน่าจะแก้ไขได้เพราะทุกคนเนี่ยต้องการให้แล้วเสร็จ เสร็จให้เร็วที่สุดแค่นั้นเองฮะเพราะณวันนี้เนี่ยพอมาทุบปุ๊บจากภาพที่เห็นนะฮะมันก็กลายเป็นว่าชุมชนก็ยังต้องมารับความเดือดร้อนต่อไป ท่านสสของก้าวไกลนะฮะที่มาช่วยเป็นภาระนะครับแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการประสานเพื่อให้ถนนเส้นนี้เนี่ยกลับคืนสู่ที่เดิมที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสบายแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ใช้เส้นเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางที่ใช้ปกติ
ครับ
ก็หวังว่าท่านสสที่มาช่วยวันนี้คิดว่าคงน่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ขอบคุณครับ
มาลำบากเขามาเขามาหกล้มอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็มาไม่ได้แล้วคนแก่จะมาก็มาไม่ได้แต่ก่อนร้านนี้ก็คนเยอะนะ
อืม
ในนี้หายไปหมดเลย
ก็คือต้องตอนนี้ต้องปิดกิจการเลยพูดง่าย
ใช่ที่ฝุ่นด้วยรถด้วยมาไม่ได้อะคนแก่ คนสาวอย่างนี้ยังพอ กระดึบมาใช่ไหม
ๆอืม
อ่าหายไปครึ่งนึงอ่ะ
ครับ
หายไปครึ่งนึงเลย
ปกติมาเขาก็ต้องไม่ต้องมาเดินโดนหินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่เขามันมันเข้าไม่ได้ไงมัน มันมาแล้วมันมาสวนกันตรงนี้มันสวนไม่ได้ไง
อ๋อปกติจอดหน้าร้านเลยนะ ครับ
แล้วเขาก็มารถหล่นรถอะไรอย่างเงี้ย เรามาทีนึงเราก็ต้องลงไปรับเขามาใช่ไหมต้องไปไปจูงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคนสูงวัยอะนะ
อืม
คนสูงวัยอะมาลำบาก มาไม่ได้เลย โทรมาอย่างนี้เราบอกว่ารถถนนมาไม่ได้นะ มาไม่ได้นะ ถ้ามาก็ต้องแบบคนแข็งแรงหน่อยพามาอะไรอย่างเงี้ย หาย
หายหมดลูกค้าหายหมด
ลูกค้าหายเนี่ย
รายได้แย่เลย
ใช่ ขาดรายได้ไปเยอะ
ขาดรายได้ไม่ว่าสุขภาพจิต
สุขภาพจิตเราก็เสียด้วย เพราะว่าขี้ฝุ่นอีกขี้ฝุ่นอีก กลัวเขามาหล่นท่อหล่นอะไรเราจะลำบากไง
เราเราไม่ได้โชว์ที่ฝุ่น
ยืนยืนยืนข้าง
นะครับ ดูดฝุ่นจนเครื่องพังเลย
เครื่องพัง
หมดไปแปดพันอ่ะ
ใช่
เปลี่ยนใหม่
อ๋อค่าเครื่องดูดฝุ่น
เปลี่ยนผ้าผ้าตันไม่มีรูดันเลย
บางทีเรายังไป
มันก็เปิดทั้งวันทั้งคืนก็เปลี่ยนเป็นช่วงๆเครื่องดูดอากาศนะที่ว่า
อ๋อเครื่องดูดอากาศ
เครื่องดูดอากาศไอ้ตัวมันสามหมื่นกว่าตัวนึง
โอ้พังเลย
ก็ซ่อมไปเขามาเปลี่ยนฮะเขาเอาแปดพันในทุกวันใช้ได้แล้ว
ก็คือเป็นเพราะฝุ่นที่ที่
ก็อีอีฝุ่นดำนี่
มันเข้ามาเข้ามาเครื่องก็ดูดดูดดูด
มันลำบากไอ้เราพูดไปจะไปโทษคนอื่นเขามันไม่ได้
ใช่ค่ะ
เลยไม่รู้จะไปร้องหาใครแต่ที่จริงมันไอ้นี่มันฟ้องอยู่ไอ้ขี้ฝุ่นดำเนี่ยมันฟ้องอยู่นี่จะไปโวยวาย
ลูกเด็กเด็กเรียนอย่ามาตัดผมไปโรงเรียนยังมายากเลย
พูดตามหลักแค่ว่ามันเป็นผู้น้อยอ่ะใช่ไหมเราไม่ใช่ผู้นำ
วันไหนฝนตกเนาะลุงไม่ต้องพูดถึง
แล้วเขาเขาเขาไม่มาอยู่ด้วยเขาไม่รู้กับเราด้วย
ใช่ใช่ไอ้จะไปโวยว่าเฮ้ยนั่นเนี่ยไอ้นั่นฉันฟังฉันฟังเราก็พูดไม่ได้จะหาว่าแกล้งว่าเขามันไม่ได้หรอก
ราคาเท่าไหร่นะลุง
แปด
พัน
เอามาซ่อมแปดซื้อซื้อจริงๆ
ซื้อสามหมื่นกว่า
สามหมื่นสามหมื่นห้า
แต่ซ่อมไปแปดพัน
ซ่อมไปแปดพัน
ตัวพวกกอง
ไอ้ตัวแผงเนี่ยไอ้ตัวตัวแผงเนี่ยตันไม่มีรูเลย
แผงกอง
ตู้แผงตันไม่มีรู <laughs> เพราะขี้ฝุ่น
ไม่รู้จะ
แล้วเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนไปยังยังไม่ได้ยี่สิบวันเลยเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนไปด้วย
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนเลย
เพิ่งเปลี่ยน
นึกนึกถึงนึกถึงถนนเก่าเลยไหม
ใช่ถนนเก่าดีกว่า ถึงน้ำจะท่วมมันก็แห้งไงมันมีท่อลง
ครับ
ก็มันเป็นไอ้เครื่องอะไรไอ้เครื่องปรับอากาศนะก็ว่าให้อากาศมันสะอาดนะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูแล้วไอ้นั่นเข้าไปเต็มเลย
วีเท
ใจเย็นๆเลนหนึ่งยังไม่ไปไหนเลย
เกิดเกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมพี่
ก็มีค่ะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยค่ะบางทีก็มันล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล้มเลยบาดเจ็บเลยครับ
ค่ะบางทีเขากลับแบบทำโอทำอะไรกลับมาดึกๆเงี้ยเพื่อนยังมาล้มตรงหน้าบ้านบอกมันล้มตรงหน้าบ้านป้าแล้วแหละทรายมันเยอะเขาบอกเออไม่รู้จะทำยังไงได้อ่ะ
นี่นี่ฝุ่นเข้าบ้านเต็ม
ใช่ใช่
จะต้องทำยังไงครับคอยต้องเก็บฝุ่นทุกวัน
ใช่ที่ฝุ่น
หายใจไปก็
มันเป็นไอ้เนี่ยดำๆอะไรไอ้ไอ้ขี้อะไรดำๆที่เขาเทไว้มันเป็นฝุ่นอะไรดำๆที่มันเป็นแบบหินคุกอะไรดำๆ
ใส่แมสต้องใส่ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ต้องใส่ตลอดเลย
นี่เป็นภูมิแพ้ด้วย
ใช่
ตายแล้วนี่หกเดือนใช่ไหมป้าใช่ไหมแล้วก็ต้องทนอีกหกนะป้าไม่รู้จะเสร็จเปล่า
นั่นน่ะสิ
หน้าฝนแล้วด้วย
อันนี้เขาเขียนมาแค่สามสิบมิถุนาก็ดีใจแล้วว่าเออสามสิบจะเสร็จแล้ว
คือคือเสร็จเสร็จหรือเสร็จไงยังไม่ได้สร้างเสร็จหรือ ขยี้เข้าไปขยี้ไป
บอกโห
รื้อเสร็จรื้อเสร็จ
บอก ใช่
บ้านนู้นน่ะชัดเลย
ครับผมอนุสรณ์แก้ววิเชียรครับทนายเอ๊ะนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามครับอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีพรรคก้าวไกลครับจากพื้นถนนที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับทางทีมงานผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับของหมู่หนึ่งตำบลมหาสวัสดิ์นะครับเรื่องถนนที่ก่อสร้างไปแล้วมีการทุบ ในการรื้อทำลายนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยได้ทำหนังสือร้องเรียนไปที่เทศบาลตำบลปลายบางแล้วก็ยื่นไปที่จังหวัดนนทบุรีผ่านท่านผู้ว่าแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้รับคำชี้แจงก็เลยร้องเรียนมาทางทางผมนะครับทางผมและทีมงานก็ลงมาดูแล้วผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับว่าปกติในสัญญาของราชการเนี่ยครับจะต้องมีการแบ่งงานเป็นงวดๆนะครับการที่ทำแล้วเสร็จแล้วมาทุบในชั้นสุดท้ายเนี่ยผมตั้งคำถามไปยังผู้ควบคุมงานนะครับของเทศบาลว่าท่านได้ควบคุมงานอย่างถูกต้องตามระเบียบหรือไม่นะครับและการเบิกจ่ายงวดงานงวดเงินเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะให้ชาวบ้านไปร้องเรียนที่สตงนะครับแล้วก็ปปชนะครับเนื่องจากเทศบาลและจังหวัดเนี่ยไม่ได้มาชี้แจงกับชาวบ้านเลยนะครับชาวบ้านมีความสงสัยมีความอยากถามความคืบหน้าอยากถามมาตรการระยะสั้นระยะยาวในการบรรเทาความเสียหายกับชาวบ้านไม่มีใครมาชี้แจงเลยนะครับผมเองลงมาดูสองอาทิตย์ติดแล้วนะครับก็ยังเป็นปัญหาแบบเดิมนะครับในการสัญจรมีถนนมีถนนลูกครึ่งด้วยนะครับครึ่งปูนครึ่งดินก็มีเป็นดินแบบนี้ก็มีนะครับแล้วมีฝาท่อที่สูงกว่าหัวเข่าก็มีครับจริงๆถ้าชาวบ้านเนี่ยเขาได้รับคำชี้แจงจากเทศบาลหรือจังหวัดเนี่ยผมว่าเรื่องคงไม่เป็นแบบนี้แล้วช่วงนี้ใกล้ฤดูฝนแล้วด้วยครับสงสารเด็กสงสารชาวบ้านที่อยู่ริมทางนะครับ
ครับว่าฝุ่นเยอะมากเลยครับ
เยอะมากครับเนื่องจากมันเป็นดินที่มันหินคุกอะครับเดิมเนี่ยมันจะมีหินคุกสีดำอยู่ชาวบ้านบอกว่าเวลาฝนตกมาก็จะมีน้ำสีดำออกมานะครับออกมาจากหินคุกเนี่ยครับที่ใช้ทำถนน
สิ่งที่
ว่าเวลาฝนตกมาก็จะมีน้ำสีดำออกมานะครับออกมาจากหินคุกเนี่ยครับที่ใช้ทำถนน
โอเคนะ
ก็มานี้ด้วยตรงที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนหนักก็คือคุณทำเสร็จแล้วคุณทุบ
ใช่
จากเดิมที่การก่อสร้างชาวบ้านเขารับได้แล้วว่า
เขารับได้
ก่อสร้างแน่นอน
ครับผม
พัฒนา
ครับ
แต่พอสร้างเสร็จแล้วทุบ
ครับ
ทุบแล้วก็ไม่ได้บอกเหตุผลว่าเพราะอะไรแล้วทำไมถึงทำเสร็จแล้วค่อยทุบ
ครับสาเหตุมาจากอะไร
ใช่ไหมลุง
ใช่
ครับ
คือเดือดร้อนทั้งแถบเลย
ทั้งหมดเลย